ค่ะได้แก่หมายเลข หมายเลขสิบสี่น้องทินยังคอทันซีโร่จากดาบยี่ห้อละศูนย์ค่ะ ยินดีด้วยนะคะเดี๋ยวยืนข้างหน้าเลยค่ะรอสักครู่นะคะเดี๋ยวรอถ้วยก่อนเชิญถ้วยเลยค่ะ เรายิ่งใหญ่นะคะเราเป็นถ้วยรางวัลนะคะเชิญค่ะเชิญรับถ้วยแล้วก็เดี๋ยวมองกล้องนะคะเดี๋ยวลองเรามองกล้องชุดกลางชุดขาวของเรานะคะ สักครู่เอาเก็บดาบก่อนเก็บดาบก่อนตื่นเต้นตื่นเต้นนะคะยินดีด้วยนะคะเดี๋ยวมองกล้องนะคะเชิญรางวัลนะคะ ค่ะ
มานะครับหนึ่งสองสาม
เรียบร้อยค่ะ ค่ะเดี๋ยวยืนข้างหลังก่อนนะคะ ก้าวไปข้างหลังยืนข้างหลังก่อนนะคะยืนที่เดิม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 โอเค คุณโคเซยังอยู่ก่อนนะคะเพราะว่าเรามีชมเชยหนึ่งรางวัลค่ะต่อไปเป็นรางวัลชมเชยลำดับที่หนึ่งนะคะได้แก่หมายเลข
หมายเลข สาวสาว
หมายเลขสิบเอ็ดน้องอาเคมีนะคะคอสซูชิมะโยชิโกะจากเลิฟไลท์ทันชายค่ะขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ ไอดอลของเรานั่นเองนะคะ ยินดีด้วยนะคะมองกล้องนะคะ
ดูนะครับหนึ่งสองสาม
ขอบคุณค่ะเดี๋ยวยืนกับที่เดิมก่อนนะคะค่ะ ขอบคุณคุณโคเซมากนะคะที่มอบรางวัลให้ค่ะ ต่อไปนะคะเป็นรางวัลที่ลำดับที่สามนะคะรางวัลที่สามของเรานะคะเรียนเชิญคุณ ซี เอ็ม วาย เค ค่ะเชิญรางวัลค่ะขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ อ่าวันที่สามแล้วตื่นเต้นไหมคะ อ่า ต่อไปนะคะรางวัลที่สามนะคะ หรือรองชนะเลิศอันดับสองนั่นเองนะคะได้แก่หมายเลข หมายเลขหกค่ะคุณเซกิค่ะคอสไนเดอร์จากวีโทเบอร์ค่ะ โอ้โหแล้วคือเชิญรางวัลถูกคนด้วยนะ เหมือนเหมือนยังกับเดจาวูวะเนี่ย อ่าเชิญค่ะ
ครับ
อาจารย์ชัยนะคะ เรียบร้อยไหมคะอ๋อเรียบร้อยนะคะโอเคค่ะ ขอบคุณคุณ ซี เอ็ม วาย เค มากเลยค่ะรางวัลที่สามเรียบร้อยแล้วค่ะค่ะ ค่ะ ต่อไปเป็นรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะคะหรือรางวัลที่สองนะคะเรียนเชิญคุณคมกุญชรณอยุธยาหรือคุณกุ๊กกิ๊กนะคะขึ้นมาเวทีได้เลยค่ะขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ ค่ะต่อไปนะคะรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะคะได้แก่หมายเลข หมายเลขเก้าน้องโอปอคอสเยเวโรจากโจโจล่าข้ามศตวรรษค่ะ ยินดีด้วยนะคะอามองกล้องนะคะกล้องกลางนะคะ
สองสาม ครับนะครับ เรียบร้อยครับ
ยินดีด้วยค่ะกับที่รับสักครู่ขอบคุณคุณกุ๊กกิ๊กมากนะคะต่อไปเป็นรางวัลที่หนึ่งนะคะเรียนเชิญคุณพงษ์พสินนะคะเตชะสุภรัตน์นะคะผู้จัดการการเงินแผนกการตลาดนะคะเรียนเชิญรางวัลค่ะ ขอเสียงปรบมือดังๆหน่อยค่ะ ตอนนี้ต้องปรบมือดังๆเลยนะคะเขาเป็นเจ้าของงานของเรานั่นเองนะคะค่ะ ต่อไปเป็นรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งนะคะตื่นเต้นไหมคะ น้องบอกว่าโอ้ยลุ้นแล้วค่ะพี่ รางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งได้แก่หมายเลข หมายเลขสิบหกอยากเข้าหน่วยกินิวคอสเกสไซยาแมนจากดราก้อนบอลแซดไทยค่ะขอเสียงปรบมือด้วยค่ะอ้าวเปลี่ยนชุดเป็นไอรอนแมนแล้ว โอเคค่ะ ขอเสียงปรบมือด้วยนะคะค่ะเดี๋ยวมองกล้องกลางนะคะ
ครับหนึ่งสองสาม ครับหนึ่งสองสาม
ค่ะแล้วก็เดี๋ยวเชิญ เชิญกรรมการทุกท่านนะคะแล้วก็ น้องๆคอสเพลย์ทุกคนที่อยู่ตรงนี้นะคะขึ้นมาบนเวทีเลยค่ะส่วนคนที่ได้รางวัลนะคะเดี๋ยวมาอยู่ตรงข้างหน้านะคะพร้อมกับแขกพิเศษค่ะน้องๆคอสเพลย์ทุกคนเลยค่ะน้องๆคอสเพลย์ทุกคนขึ้นมาเลยค่ะมาถ่ายรูปรวมกันได้เลยนะคะ ขึ้นมาเลยค่ะขึ้นมาเลยค่ะน้องคอสเพลย์ทุกคนเลยนะคะขึ้นม ถ่ายรูปให้เราหน่อยนะคะ กับงานของเรานะคะ เราประกาศรางวัลเรียบร้อยแล้วขึ้นไปเลยค่ะ ขึ้นได้เลยนะคะบนเวทีนะคะ ขึ้นได้เลยค่ะ อ่าเดี๋ยวเราจะให้ทีมงานจัดจัดท่าจัดแนวนิดนึงนะคะ แล้วก็ผู้เข้าประกวดนะคะ อยู่โซนหน้าๆหน่อยนะคะ ก็น้องๆคอสเพลย์ทุกท่านนะคะ ทุกคนเลยขึ้นมาบนเวทีได้เลยค่ะ ไม่ต้องเขินไม่ต้องอายนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะ เราจะกลับปิดจบงานแล้วนะคะ แล้วก็จะมีrandom dance นะคะ ทุกคนนะคะ ขึ้นไปบนเวทีได้เลยค่ะ ขึ้นไปเลยค่ะ ขึ้นไปเลยค่ะ มาเลยค่ะ เกนชินมาเลยค่ะ อ่าลุงกินอาเธอร์มาเลยค่ะ มาเลยค่ะ ขึ้นมาเลยค่ะ ขึ้นมาเลยค่ะ ทุกคนเลยค่ะ อ่าน้องๆคอสเพลย์ตรงนู้นค่ะ ขึ้นเลยค่ะ ขึ้นเวทีเลยค่ะ ขึ้นได้สองฝั่งเลยนะคะ ขึ้นมาเลยค่ะ ขึ้นมาเลย อ่า ตัวเล็กๆอยู่ข้างหน้า ตัวสูงๆอยู่ข้างหลังนะคะ ตรงไหนแหว่งอุดให้ด้วยนะคะ พี่ทีมงานช่วยดูหน่อยนะคะ ตรงไหนแหว่งอุดให้ด้วยนะคะ ตรงนู้นรู้สึกเหมือนจะแน่น ตรงนี้เหมือนจะโล่ง อ่า อ่า ตัวเล็กๆอ๋อนั่งข้างหน้า อ๋อโอเค ตัวเล็กๆนะคะ มานั่งข้างหน้าเลยค่ะ ตัวเล็กๆมานั่งข้างหน้าได้เลยค่ะ เอานั่งข้างหน้าค่ะเลยค่ะ มาเลยค่ะ มาเลยค่ะ มาจัดให้เห็นนะคะ ทุกคนนะคะ เราจะเป็นส่วนร่วม ทุกคนจะได้มีส่วนร่วมในการกิจกรรมของเราในวันนี้นะคะ โอเคไหมคะ ฝั่งนี้ยังได้อีกนะคะ ฝั่งนี้ยังได้อีก ฝั่งนี้ว่างอยู่นะคะ ฝั่งนี้ว่างอยู่มาเลยค่ะ ตัวเล็กอยู่ข้างหน้าเลยค่ะ นั่งข้างหน้าได้เลย มาเลยค่ะ อ่าชแวบชแวบหน่อยค่ะ โอเคค่ะ โอเคไหมคะ ตะกล้องตะกล้องเสริมอะไรไหมคะ โอเคนะคะ อ่า มองกล้องตรงกลางเสื้อขาวที่อยู่บนเก้าอี้นะคะ มองกล้องนิดนึงนะคะ ยิ้มนิดนึงนะคะ ยิ้มให้เราให้กับกล้องหน่อยนะคะ อ่า โอเคค่ะ อ่า เฮหน่อยค่ะ เฮ เปลี่ยนท่าหน่อย เฮ เฮ ค้างไว้ก่อนค้างไว้ก่อน โอเค ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณน้องๆทุกคนนะคะ แล้วก็เราต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ของเราด้วยนะคะ สปอนเซอร์ของเราในครั้งนี้นะคะ Pacific Park ศรีราชานะคะ ขอบคุณมากที่ให้เราจัดสถานที่นะคะ แล้วก็ขอขอบคุณร้าน Level Up นะคะ ที่สนับสนุนของรางวัลมากมายนะคะ แล้วก็ขอบคุณ เอ เค Cosplay ร้าน ยี่สิบเก้า ด้วยนะคะ ที่สนับสนุนของเพิ่มรางวัลให้กับเรานะคะ แล้วก็ขาดไม่ได้ก็คือ Pacific Park Hotel นะคะ ที่มอบห้องพักสุดหรูให้กับแขกพิเศษของเราด้วยนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณน้องๆทุกคนนะ ที่มาร่วมงานกับเรานะคะ เรายังมีกิจกรรมสุดท้ายของเรานั่นคือ Random Dance นะคะ ใครรอ Random Dance อยู่นะคะอ่าอย่าเพิ่งไปไหนนะคะ แล้วก็คนที่ให้รางวัลถ่ายรูปรวมอยู่นะคะอ่าตอนนี้นะคะเรายัง โอเคค่ะ ตอนนี้เรายังสามารถถ่ายรูปกับบูธถ่ายรูปของเราได้อยู่ด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะบูธถ่ายรูปเรายังเปิดให้เราถ่ายรูปอยู่นะคะแล้วยังมีบูธร้านค้าอีกมากมายค่ะ ที่เราสามารถเดินช้อปปิ้งนะคะจับจ่ายใช้สอยได้นะคะ แล้วก็ใครที่ไม่ได้ได้รางวัลในวันนี้นะคะไม่ต้องเสียใจไปนะคะ เพราะว่าเรานะคะได้ยังมีการประกวดในครั้งหน้าอีกนะคะ ยังไงก็เราสามารถเก็บ